คุณก๊อตจักรพันธ์ครับ
โอ้โห แหมชุดใหญ่ชุดใหญ่
ชุดอลังการงานสร้างไปไหน ไปไหน
ไปไหนล่ะ
จะตามไปไหนเล่าเราเราก็จะไปพักผ่อน
เพียบ
เอ้า น้องเปาน้องเปามาด้วยเอาเหรอ
อัลบั้มที่ทำด้วยกันครับ
แล้วเพลงตะกี้นี้ล่ะ
ชื่อลมพัดลมเพครับมามาจากโปรเจกต์เพชรตัดเพชรครับคือนักร้องร้องมากมายมีใครบ้างนะเปา
มีพี่เอิญพี่ตาย
โอ้โห
พี่
แต่ แต่มีใครอีกมีใครอีก
เสียงยังไม่หายเลยนะเสียง
มีพี่ยายาหญิงค่ะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนี่ขอเล่า
เนอเป็นคู่เนอเป็นคู่แพ็คคู่ครับ
ไม่แต่แปลกนะเขาเหน่อแต่เขาร้องเพลงไม่เหน่อ
เออ
แต่วันนี้เหน่อเป็นคู่อันนี้หักเป็นคู่ อย่าว่าแต่แฟนทั่วบ้านทั่วเมืองเลยชอบนะ
นี่กลุ่มกลุ่มแฟนเขาคือกลุ่มไหนเนี่ย โอ้ เฮ้ยอะไรมีป้ายไฟเหมือนกันเลย
มีแฟนคลับของพระดิบไหมครับพระดิบเนี่ย
พระดิบ พระดิบพระดิบ ไหนๆก็มาแล้วแล้วก็เอาเอาเรื่องอดีตมามาร้องด้วยพี่ก๊อตพี่ก๊อตโชว์ที่ไออาการน่าเป็นห่วงเนี่ย
จำได้ไหม
จำได้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่ามามาดนตรีไหม เออ
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็กลัว อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็กลัว ช่วยดูกันหน่อย
ไม่ใช่เฉพาะเป็นแฟนที่มาเลยนะคุณโหน่งนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนตัวยงของคุณก๊อตนะคุณโหน่ง
เฮ้ยผมด้วยผมด้วย
คู่เลยจะคู่
ทุกคนบอกได้เลยว่าเป็นแฟนก๊อตหมดเลย
พิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์ยังไง
โหน่งร้องร้องสดๆเลยนะ
เอาไมมาไมมา
หลับตานี่หลับตาเหมือนเหมือนก๊อตร้องกับโหน่งร้องอ่ะ
ก๊อตกราบสวัสดีแม่แม่ แม่จ๋าก๊อตหิวข้าว
เฮ้ยก๊อตไม่ใช่กระต่ายขาว
ต้องมีสักวัน ต้องมี สักวัน สองวันสามวัน สี่วันห้าวัน หกวันเจ็ดวัน แค่ คนรักเธอ ไม่ใช่ คนที่ เธอรัก ช่วยหน่อยน้องๆ น้องแม่ครับ ร้องกันได้ด้วยวอนพี่เจดี
ดีเจ เรามาไปสาบานแล้วผมจะร้องเป็นคาราโอเกะเพลงนี้ครับแพ้มาดูตรงจอยครับ
เธอทิ้งไว้ให้ และความหมายก็ยังคงอยู่
คนแพ้คนพ่าย คนไร้ทางสู้ มันก็ยังอยู่อยู่ในหัวใจต่อให้นานสักเพียงไหน ก็ตามแต่ แต่คำว่าแพ้ แพ้ก็คงอยู่ เป็นเหมือนคำสาปเป็นเหมือนคำขู่ อยู่ในใจถึงตายไม่มีลืม
ไม่ตะกี้ชอบบรรยากาศ ในมิวสิกวิดีโอใช่ไหมเรามีภาพอัลบั้มนั้นไหมเนี่ยเรามีไหมเจ้าหน้าที่
มีครับ
จริงป่ะ
ภาพแรกเลยนะครับ
มันอะไรล่ะ
อะไรครับนี่อ้าวดูเลยครับ
ยี่สิบปีแล้ว
ไม่ต่าง
เออไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ไม่เปลี่ยน
นี่ไม่เปลี่ยนนี่จะไม่เปลี่ยนทุกปีเลย
ตอนนั้นประมาณอายุยี่สิบ
แสงมันจะเปลี่ยนนะยี่ยี่ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรเงี้ยครับ
ดูภาพนี้ครับ
มีเคิร์ฟมีเคิร์ฟ มีเคิร์ฟมีเคิร์ฟ
เดี๋ยวดูอีกภาพหนึ่งครับปั๊บ
แต่ละชุดแต่ละชุด
แหมคุณก๊อตได้ข้าวดอกไม้คุณหม่ำถ้าคาบกระดูกเลย